กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ด วิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโดยคู่ที่ผมจะมาติวทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับเป็น สี่ คู่นี้นะครับโคโลนนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับเจนัวนะครับพบซามโดเรียนะครับเบรนท์ฟอร์ด เปิดกริฟฟินพาร์คสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดและคู่สุดท้ายมายอร์กา พบเซลตาบีโกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันครับ คู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับโคโลนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกคู่นี้เตะกันตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับเปิดหัวมันก็ค่อนข้างดึกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับ ก็เป็นทางโคโลนนะครับผมเจ้าบ้านวันนี้นะครับอยู่อันดับ เก้า มี สิบเก้า แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับความเยือนของเอาส์บวกนะอยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับอันดับ สิบ หกนะมี สิบสาม แต้มแต้มห่างกัน หก แต้มนะครับผม โดยสถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับผม สิบ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางเอาส์บวกนะฮะ ที่ฤดูกาลก่อนๆถือว่าทำได้ดีนะชนะไปได้ สี่ ครั้งนะครับโคโลนชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเสมอ ห้า นะครับผมนัดล่าสุดเล่นกันในบ้านเอาส์บวกเมื่อต้นปีนี้นะครับก็เป็นทางโคโลนนะครับที่บุกมาเก็บ สาม แต้มไปในบ้านของเอาส์บวก ในสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโคโลนนะครับ สิบ นัดล่าสุดของโคโลนถือว่าดูดีนะครับชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ไปแค่ สอง เองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนบิเลเฟลนะครับก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับผมสำหรับเกมในบ้านของทาง โคโลนครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจาก สิบ นัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้าน ห้า ครั้งไม่แพ้เลยสักครั้งก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับเกมในบ้านของโคโลนนะครับก็ถือว่าพร้อมนะครับสำหรับเกมรับในบ้านของโคโลนนัดนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู สิบ นัดล่าสุดของเอาส์บวกทีมเยือนนะครับเอาส์บวก สิบ นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ นะครับด้อยกว่าทางโคโลนอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมนัดล่าสุดรับการเยือนของโบคุมนะครับผมก็แพ้ให้โบคุมไป สอง ประตูต่อ สาม นะครับผมพลาดโอกาสหนีจากโซนตกชั้นในนัดนี้นะครับผมทางเกมเยือนของเอาส์บวกนั้น ทำได้ดีที่สุดก็แค่เสมอนะครับโดยนัดล่าสุดบุกไปเยือนเฮธาเบอร์ลินเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนนั้นก็ แพ้บ้างเสมอบ้างนะแต่ยังไม่ชนะเลยสำหรับ ห้า เกมเยือนของเอาส์บวกนะครับผม โคโลนนะครับผู้เล่นหลักของโคโลนนัดนี้นะครับจะขาดโจนาสเฮกเตอร์นะครับติโมฮอนนะครับโทมัสออสแทร็กนะครับมาร์คอุสแล้วก็นิคลาสเฮามันที่เจ็บนะครับก็ขาดไปพอสมควรอยู่สำหรับสำหรับโคโลนในนัดนี้นะครับผมทางเอาส์บวกนะครับทีมเยือนก็เจ็บเยอะไม่แพ้กันนะครับทั้ง ริสออกฟอร์ดนะครับอัลเฟรดฟินโบกัสซันนะครับทีมชิวิยานะครับ โทเบียสโตรเบิร์กแล้วก็เฟลิกซ์ อูคูโอไคนะครับผมอูคูโอไคที่เจ็บนะครับรวมไปถึงเจฟฟรีย์นะครับเกลเววิลนะครับที่ต้องกักตัวเนื่องจากติดโควิดนะครับผมก็เอาส์บวกก็ถือว่าขาดกำลังหลักไปเยอะแล้วก็ มาขาดในนัดที่ต้องการแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้นอีกนะครับก็ซวยคูณสองสำหรับเอาส์บวกในนัดนี้นะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านนะครับที่ครองสถิติไม่แพ้ใครเลยห้านัดติดจากทุกรายการนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะที่ที่กำลังเอ่อมองหาแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้นนะครับโดยเอาส์บวกที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับพลาดโอกาสหนีจากโซนตกชั้นในนัดล่าสุดที่เจอโบคุมนะครับโดยแพ้ให้โบคุมไปสองต่อสามนะครับทำให้ตอนนี้ทีมมันอยู่ที่อันดับสิบหกนะในโซนตกชั้นนะครับโดยมีแต้มห่างจากสตุตการ์ดนะครับทีมอันดับสิบห้าเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นจริงๆชนะก็น่าจะขึ้นจากโซนตกชั้นมาได้แล้วก็ถือว่าพลาดนะนัดนี้นะครับจากฟอร์มอันดีเยี่ยมของโคโลนครับที่ยังไม่แพ้ในบ้านเลยนะน่าจะเก็บชัยชนะในบ้านไปได้ไม่ยากนะครับแม้ว่าจากสถิติการพบกันเนี่ยจะเป็นทางเอาส์บวกนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าแต่ว่านัดสุดท้ายนัดล่าสุดขออภัยที่เจอกันนะครับก็เป็นทางโคโลนครับที่เก็บชัยชนะได้อย่างสวยงามในบ้านของเอาส์บวกนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับจะเป็นทางโคโลนเก็บสามแต้มในบ้านนะครับแล้วก็รั้งเอาส์บวกให้อยู่ในโซนตกชั้นต่อไปนะครับผมก็คู่ของโคโลนกับเอาส์บวกก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับอ่าคู่ต่อมาอยู่ในศึกเซเรียอานะครับผม เจนัวนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรียนะครับคู่นี้เตะดึกขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวขออัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่สักนิดหนึ่งนะฮะก็เป็นทางเอ่อเจนัวเจ้าบ้านครับอยู่ในโซนตกชั้นนะอันดับสิบเก้ามีสิบแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรียทีมจากโซนข้างล่างตารางกันอันดับสิบห้านะครับมีสิบห้าแต้มแต้มห่างกันห้าแต้มนะครับผม จากสถิติ พบกันล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมก็เป็นทางซามโดเรียนะ สิบนัดล่าสุดเป็นซามโดเรียชนะไปสี่ครั้งนะครับเจนัวชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสี่ครั้งนะครับผมนัดล่าสุดเล่นในบ้านของเจนัวนะครับ ก็ เป็นการแบ่งกันไปคนละแต้มนะเสมอ หนึ่งหนึ่งนะครับก็แบ่งกันไปคนละแต้ม เสมอกันไปก็ดูคู่คี่สูสีกันพอประมาณนะครับสำหรับคู่นี้นะเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเจนัวนะครับเจนัวสิบนัดล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอห้าแพ้ห้าย่ำแย่แล้วนะครับสำหรับเจนัวนะยังไม่มีเกมที่ชนะสักเกมนะครับผมนัดล่าสุดบุกไปเยือนยูเวนตุสนะครับก็โดนยูเวนตุส อัดคืนมาสองประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็สำหรับ เกมในบ้านของเจนัวนะครับสามนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย ไม่ชนะใครเลยนะครับพร้อมทั้งยังไม่มีประตูติดมือติดไม้ติดมือมาสักประตูนะครับแพ้โดยสกอร์ที่คลีนชีททั้งหมดนะฮะ ก็ถือว่าย่ำแย่นะสำหรับเจนัวเกมในบ้านนะ เดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนซามโดเรียนะครับสิบนัดล่าสุดของซามโดเรียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกก็ดูดีขึ้นมาจากเจนัวหน่อยหนึ่งนะฮะนัดล่าสุดนะครับรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับแพ้ให้ลาซิโอไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับซามโดเรียนะส่วนเกมเยือนของซามโดเรียนั้น ก็ไม่ไม่ได้ดูแตกต่างไปจาก เจนัวเท่าไหร่นะครับชนะไปได้แค่เกมเดียวในนัดที่ไปเยือนซาแลนิตาน่านะครับเท่านั้นเองนอกนั้นก็แพ้หมดเลยนะครับสำหรับ เกมเยือนของซามโดเรียนะครับผมเจนัวนะฮะ เจ้าบ้านนัดนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักค่อนข้างเยอะนะครับทั้งสเตฟานโน สตูราโรนะครับนิโคโลโรเวลล่านะครับนิโคล่ามักซิโมวิชนะครับฟิลิปเป้ไคเซโดนะครับแมทเทียเดสโตรนะครับโมฮัมเหม็ดฟอเรสแล้วก็ โดเมนิโกคริสชิโตนะครับที่ทั้งหมดก็เกือบจะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ก็ยังต้องพักฟื้นอยู่นะครับนัดนี้คาดว่าไม่น่าจะลงมาช่วยทีมได้นะทั้งหมดนะครับผมทางซามโดเรียนะครับนัดนี้นะครับก็ไม่มี มิเคลดัมกาดนะครับโรนัลโดวิเอร่านะครับออส เออร์เนสโตเดเรกรอสซ่านะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ด อิตันตาเรนนะครับที่เจ็บนะครับผม ก็ มีคนเจ็บอยู่แต่น้อยกว่าทางเจนัวไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่า ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะได้เปรียบ เจนัวอยู่พอสมควรนะครับในทางซามโดเรียนะภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้นะเจนัวนะครับที่ชนะเพียงแค่เกมเดียวในลีกนะในสิบนัดล่าสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผม กำลังมองหาชัยชนะในเกมที่สองนะครับเพื่อที่จะหนีจากโซนตกชั้นนะจะเปิดบ้านพบกับซามโดเรียนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังมองหาโอกาสนะครับที่จะหยุดสถิติแพ้สองนัดติดของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับผมทางเจ้าบ้านนะครับยังไม่ชนะใครเลยในสิบนัดล่าสุดนะครับผมและในสี่นัดล่าสุดเนี่ยยังทำประตูไม่ได้เลยสักลูกนะครับถือว่าย่ำแย่มากๆสำหรับเจนัวในฤดูกาลนี้นะครับส่งผลให้นะครับพวกเขาตกไปอยู่อันดับสิบเก้านะมีสิบแต้มเท่านั้นนะครับ เท่ากันกับกายารีในโซนตกชั้นนะครับผม ทางทีมเยือนเองนะฮะก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันนะครับแพ้มาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งมาสองนัดติดแล้วนะครับยิ่งโดยนัดล่าสุดแล้วนี่ยิงแล้วใหญ่เลยนะครับแพ้ให้กับลาซิโอนะครับที่ลาซิโอเนี่ย เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นเองนะฮะโดนสิบต่อสิบเอ็ดนะครับยำ สามหนึ่ง นะฮะนัดนี้แม้ว่าทางเจ้าบ้านนะครับที่ยังไม่ชนะใครในบ้านเลยสักนัดนะครับ จะเจอกับซามโดเรียนะที่ เคยบุกไปถล่มซาเลนิตาน่านะครับทีมจากท้ายตารางเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางสถิติสิบนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ยซามโดเรียนี่ยังไม่เคยชนะเจนัวในบ้านเลยสักครั้งนะครับผมนัดนี้คาดว่าเจนัวน่าจะเล่นได้ดีขึ้นในบ้านของพวกเขาอะนะครับที่พบกับซามโดเรียนะเพราะว่า น่าจะรู้ไส้รู้พุงกันดีจากสิบนัดล่าจากเกมในบ้านล่าสุดของ เจนัวนะครับผมคาดว่าผลน่าจะออกมาเสมอนะแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับก็เจนัวก็น่าจะยังพอคลานออกมาจาก โซนตกชั้นได้อยู่นะครับสำหรับคู่ของเจนัวกับซามโดเรียก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คู่ต่อมานะครับอยู่ในศึก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดกริฟฟินพาร์คสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับผมคู่นี้เตะดึกขึ้นไปอีกนะฮะตีสามคืนวันศุกร์เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะฮะเป็นเบรนท์ฟอร์ด เจ้าบ้านวันนี้อยู่อันดับสิบสามนะ มีสิบเจ็ดแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดอยู่นี้โซนตกชั้นนิดเดียวเองนะครับอยู่อันดับสิบเจ็ดมีสิบสามแต้มแต้มห่างจากโซนตกชั้นแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับผมสถิติการพบกันล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นเจ็ดนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางวัตฟอร์ดนะครับที่ เก็บชัยชนะเป็นเหนือเหนือเบรนท์ฟอร์ดนะชนะทั้งสามครั้งนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะได้แค่ครั้งเดียวในนัดล่าสุดที่เจอกันนี่เองในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับเมื่อกลางปีนี้นะครับชนะวัตฟอร์ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเบรนท์ฟอร์ดโอ้ฤดูกาลนี้นี่มานะครับเอาอย่างเอาในฤดูกาลนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ๋อสิบนัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมแพ้ไปหกนะฮะชนะสองเสมอสองก็ถือว่าดี อยู่ในระดับกลางๆสำหรับทีมที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นหนีตกชั้นมานะครับขึ้น ขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกผิดพูดผิดนะฮะโดยนัดล่าสุดไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะก็เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองนะก็ไม่ได้แย่มากสำหรับนัดล่าสุดนะครับสำหรับเกมในบ้านของ เบรนท์ฟอร์ดนั้นนะครับชนะล่าสุดชนะไปแค่เกมเดียวนะครับจากเกมที่เจอเอเวอร์ตันนะครับสามนัดที่เหลือ แพ้รวดนะฮะเพิ่งมาชนะเกมในบ้านนัดล่าสุดนี้เองก็ถือว่าดูดีขึ้นมาสำหรับเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับสิบนัดล่าสุดของวัตฟอร์ดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดนะครับดูก็ไม่ไม่ได้ต่างจากเบรนท์ฟอร์ดเลยนะแถมแย่กว่าหน่อยๆด้วยนะฮะโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการเยือนของแมนซิตี้โดยแมนซิตี้บุกมายำนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับและในเกมเยือนของวัตฟอร์ดนั้น ก็ชนะไปได้แค่เกมเดียวเหมือนกันนะครับชนะไปในเกมที่เจอเอเวอร์ตันห้าประตูต่อสองเท่านั้นเอง อ่าสองเกมล่าสุดที่ไปเยือนก็ยังหาชัยชนะไม่ได้นะครับแพ้ให้เลสเตอร์แล้วก็แพ้ให้อาร์เซนอลนะสำหรับเกมเยือนของวัตฟอร์ดก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ นัดนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดขาดผู้เล่นหลักไปเยอะครับเจ้าบ้านทั้งคริสโตเฟอร์ไอเยอร์นะครับมาเทียสเจอร์เกนเซนนะครับเดวิดดราย่านะครับทาริกโฟซูแล้วก็จอชดาซิวาที่เจ็บครับรวมถึงเอ่อเซอร์จิคานอสนะครับที่ติดโทษแบนแล้วก็อีวานโทนี่นะครับที่ผลตรวจโควิดออกมาเป็นบวกก็ต้องกักตัวไปนะครับสำหรับผู้เล่นของทางเบรนท์ฟอร์ดถือว่าขาดไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็น่าเป็นห่วงอยู่สำหรับผู้เล่นหลักนะครับผมทางวัตฟอร์ดนะครับนัดนี้วัตฟอร์ดก็ขาดไปเยอะไม่แพ้กันนะครับทั้งนิโคลัสเอ็นกุลูนะครับฟรานซิสโกชิรันต้านะครับปีเตอร์เอเตโบนะครับอิสมาอิลซาคอตบูบาเบนฟอสเตอร์แล้วก็อดัมมาซิน่าที่เจ็บนะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะรวมไปถึงเคนเซม่านะที่นัดนี้น่าจะฟิตไม่ทันลงเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ เรื่องตัวผู้เล่นที่หายไปก็พอๆกันนะครับก็ค่อนข้างจะสูสีแหละคู่นี้นะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ยังไม่ชนะใครเลยมาสองนัดติดนะครับจะเปิดกริฟฟินพาร์คสเตเดียมนะครับรับการเยือนของวัตฟอร์ดที่แพ้มาสามนัดติดโอ้โหสถิติย่ำแย่พอๆกันนะฮะซึ่งวัตฟอร์ดนะมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นที่แค่สามแต้มที่ผมบอกข้างบอกไปข้างต้นนะครับซึ่งนัดนี้นะครับหากบุกมาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้นี่นี่งานหยาบเลยนะฮะก็อาจจะมีโอกาส ร่วงไปอยู่ในโซนตกชั้นได้นะครับผมซึ่งทั้งสองทีมตอนนี้ถือว่าฟอร์ม อยู่ในขาลงทั้งคู่นะครับเพียงชนะไปเพียงแค่สองนัดจากสิบนัดล่าสุดทั้งทั้งเจ้าบ้านนะครับก็ชนะไปได้เกมเดียวเมื่อเล่นในบ้านนะครับผมทางทีมเยือนเองนะก็ชนะไปเพียงแค่เกมเดียวนะ ในเกมเยือนเท่านั้นเองนะครับซึ่งณจุดนี้ก็ถือว่า สถิติไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่เรามามาดูจากสถิติการพบกันนะครับก็พบว่าทีมเยือนนะดูดีมีภาษีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับนัดนี้คาดว่าวัตฟอร์ดนะครับน่าจะต้องการสามแต้มนะ ทำยังไงก็ได้น่าจะเอาสามแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้นนะครับแล้วก็เพื่อหยุดสถิติแพ้สามนัดติดของพวกเขานะครับแต่นี้คาดว่านะวัตฟอร์ดน่าจะทุ่มทุกอย่างนะครับ เพื่อมาดึง สาม แต้มจากเบรนท์ฟอร์ดขยับหนีห่างจากโซนตกชั้นนะครับประมาณนี้สำหรับคู่ของเบรนท์ฟอร์ดและก็วัต วัตฟอร์ดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่สุดท้ายนะครับเป็นมายอร์กานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบิโก้นะครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสามอยู่ในศึกลาลิกาสเปนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดู อัพอันดับบนตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับเป็นมายอร์กานะ ที่อยู่อันดับสิบสองมีสิบเก้าแต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบิโก้นะครับผมทีมอันดับสิบสี่นะมีแต้มห่างกันสามแต้มนะครับบิโก้มีสิบหกแต้มนะครับผม จากสถิติการพบกันสิบครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางมายอร์กานะครับเจ้าบ้านที่ชนะไปห้าครั้งนะครับผมเป็นเซลตาบิโก้นะชนะไปแค่สองครั้งเท่านั้นเองเสมอกันสามครั้งนัดล่าสุดเล่นในบ้านมายอร์กานะครับโดนมายอร์กาสอนเชิงไปห้าประตูต่อหนึ่งยิงยับยิงยับยิงเยินขนาดนี้นะฮะก็แพ้ไปหมดรูปนะครับในบ้านของมายอร์กาสำหรับเซลตาบิโก้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิบนัดล่าสุดของมายอร์กานะครับสิบนัดล่าสุดของมายอร์กาดูดีใช้ได้นะครับแต่หนักไปทางเสมอนะเสมอหกครั้งนะครับชนะสองแพ้ไปแค่สองเท่านั้นเองนะครับในนัดล่าสุดนะครับโอ้โหบุกไปเยือนแอตมาดริดนะครับอัดแอตมาดริดชนะไปแบบงงๆสองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหถือมาดีมากๆสำหรับมายอร์กาในนัดล่าสุดนะครับผมสำหรับเกมในบ้านของมายอร์กาก็โอ้ดูดีนะไม่แพ้ใครเลยนะครับสี่ครั้งที่เล่นในบ้านอ่าแต่ก็ส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเสมอนะครับแต่ก็ ไม่แพ้เลยสำหรับเกมในบ้านของมายอร์กาในประมาทไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอ๋อ สิบนัดล่าสุดของ ทีมเยือนเซลตาบิโก้นะครับเซลตาบิโก้สิบนัดล่าสุดชนะสามเสมอสามแพ้ไปสี่นะครับค่อนข้าง แย่นะครับเมื่อเทียบกับทาง เจ้าบ้านมายอร์กานะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับแพ้ในบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองครับแพ้ให้บาเลนเซียนะก็ถือว่าย่ำแย่ในนัดล่าสุดของทางบิโก้นะครับผม สำหรับเกมเยือนของเซลตาบิโก้นะครับโอ้ดูดีใช้ได้นะครับผมแพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ในนัดที่เจอเอลเช่นะหลังจากนั้นสี่ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้เกมของเกมเยือนของเซลตาบิโก้นี่หนักใช้ได้นะฮะ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับเกมเยือนของเซลตาบิโก้นะ ทางมายอร์กานะครับนัดนี้จะขาดอันโตนิโอไรโยนะครับและแมทธิวฮอปนะครับที่เจ็บนะครับจึงไม่สามารถลงมาช่วยทีมได้นะขาดไปแค่สองคนเท่านั้นเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ เจ้าบ้านมายอร์กานะครับผมทางเซลตาบิโก้ก็เหมือนกันครับนัดนี้ก็จะไม่มีออกุสโตโซลารีที่เจ็บแล้วก็เยโกอัลปัสครับที่ติดโทษแบนจากนัดที่แล้วนะครับผมภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับนัดนี้เจ้าบ้านครับมายอร์กานะที่ฟอร์มดีนะไม่แพ้ใครเลยสามนัดติดนะครับและนัดล่าสุดนะเพิ่งบุกไปชนะแอตมาดริดโอ้ย เอาไปเอิดได้เลยนะครับนัดนี้นะสองประตูต่อหนึ่งนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบิโก้ที่เพิ่งถูกหยุดสถิตินะครับชนะติดต่อกันนะครับสองนัดโดยแพ้กับบาเลนเซียครับสองประตูต่อหนึ่งนะ โดยนัดนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับที่ยังเก็บชัยชนะในบ้านไม่ได้เลยสามนัดล่าสุดอ๋อแต่แต่แต่ไม่ได้แพ้นะแต่เสมอนะครับอาจจะต้องเจอกับเซลตาบิโก้นะที่เกมเยือนสองนัดล่าสุดบุกไปถล่มคู่แข่งยับเลยนะครับแต่ว่านะมีข่าวร้ายสำหรับเซลตานะครับที่นัดนี้ไม่มีนักล่าตาข่ายนะครับอย่างเออ เยโกอัลปาสนะครับที่เจ็บนะครับผมคาดว่าน่าจะยากนะครับหากต้องการประตูนะครับผมฉะนั้นนะครับหากพวกเขาต้องการแต้มในเกมนี้นะครับต้องก็เสริมต้องเสริมการป้องกันในแนวหลังนะครับถ้าหาก ต้องการแต้มนะซึ่งไม่มีอัลปาสเนี่ยยิงในยากละนะครับสำหรับทางเซลตาบิโก้นะครับซึ่งนัดนี้ น่าจะจบที่ทางเซลตาดันให้จบ เสมอได้นะครับผมและก็น่าจะมีแต้มพอกลับบ้านให้ทางเซลตานี้ห่างจาก drop zone ได้อยู่นะครับผมสำหรับคู่ของมายาก้าและเซลตาบิโก้คู่นี้น่าจะเสมอกันแล้วก็แบ่งแต้มกันไปนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะฮะรับชมฟุตบอลก็ยังมีความสุขแล้วก็ขอให้ลงทุนกันอย่างมีสตินะครับผมสำหรับคืนนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน